เออชอบไหมลูก ชอบเปล่าเออ
เอ๊ะ
ชอบเปล่าเอ่ย ชอบไหมเอ่ย ชอบเนอะเออ โอ้โอ้โอ้ เอาใส่ใต้คอหน่อยที่เออ เวลาอยู่คนเดียวจะทำยังไงอ่ะต้องเอามือ เนี่ยไม่ได้ อืม
อ่ะใต้คอน้ำมันเข้าไปใต้คอของเขาเองนะ
อืมอืม อืม
อ่ะตอนนี้ ไหนวะขอมั่วซั่วนิดนึงนะลูก ขอยัดเข้าไปใต้คอหน่อยนะ
ดีไหม
อ่ะลูกอ่ะ
หายยัง
โชว์ป้าหมวยเลย โชว์ป้าหมวยเลยโชว์พี่หนมด้วย เป็นไงลูก แล้วตอนนี้เราเรา เราเราเอาน้ำลงหัวเขาอีกทีไม่ได้เหรอก่อนที่จะขึ้นเนี่ย
ได้ นี่ไงได้
เออ ก็เอาไปเลยเถอะเพราะไม่งั้น
ได้
มันต้องสามขั้นตอนเนี่ย
เนี่ย แต่เราต้องจับเขาให้ดีๆเท่านั้นน่ะเนี่ย
แต่ว่า กลัวน้ำจะเข้าหูอย่างนั้นน้ำมันเยอะไปอ่ะ
อืมเออเราต้องจับเขาให้ดีๆ อันนี้เป็นวันแรกที่หนูได้ลงน้ำนะลูกนะ
น้ำเยอะไปหน่อยมั้ง
ใช่ไหมลูกวันนี้เป็นวันแรก
แต่เขาชอบนะเนี่ย
ที่หนูได้ลงน้ำนะนี่ลูกใช่ไหมลูกใช่ไหมจ๊ะ
พอแล้วนะพอแล้วนะลูก
คนสวยใช่ไหมลูกใช่ไหมคน